สวัสดีครับพี่น้องครับได้กินข้าวช่วง ยามเย็นครับพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้าวันนี้ก็มาทักทายกันยามเย็นในป่ามะม่วงเหมือนเดิมนะจ้าทุกคน วันนี้ก็จะได้เป็นเมนูต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บ เนื้อ วัวเปื่อยๆเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเมี่ยงมดแดงเนาะจ้าทุกคนจ้ะ ครั้งที่สองของปีที่จะได้กินเมี่ยงมดแดง กับข้าวสวยร้อนๆผักแก้ม ก็จะเป็น ขนุน พริกแห้งมาจ้าทุกคนลงมือกันเลย
พี่น้องครับ ไม่รอช้าพี่น้องลุยครับ เอาพี่น้องพี่น้องครับ
อันนี้ก็อยากกินเมี่ยงมดแดงนะทุกคน ไปตลาดมาจ้ะทุกคนยี่สิบบาทเนี่ย
อืม
ทุกคนยี่สิบบาท
อืมไปดี
เลยไหมอร่อยไหม
อืม โอ้ย วันนี้ได้กินของสูงพี่น้อง
เมนูชั้นสูง
อืม อืมน่ากินยากไปน้อง ก็จะได้เลย <laughs> ยากไปน้อง
อืม
อืมอร่อย เข้ากันดีไปน้องไหม
กินข้าวกันนี่ก็เข้ากัน
อืมจับดีว่ะ
มันฝาดๆนะ
อืมนี่หน่อย อืมเรียก เปรี้ยว
เขาไม่ติดมาก
อืม อืม
วันนี้ ต้มอกเปรี้ยวหน่อย
อืม นิดหน่อยเนี่ยเลย อืมลงเลย ช่วงไหนใจไปน้อย โอ้โห อืม อืม น้อยไปดิ อืม อืม โอ้โหไปหน่อย ทำไมอะไรแบบนี้ โอ้โห โอ้โหไปหน่อย อืม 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 อืม
อืมอืม
ว้าว นี่ก็ดีตรงไว้ โอ้โหโอ้โห
นานๆได้กิน
อืมมันดีเลย มันดี มากเลย อืม ลอง อืม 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 ทำได้ดีนะ
เหรอ
อร่อยมาก ที่ถ้าต้มโอ้โห
อืมต้มไก่
อืมของเขาดีมากอมเปรี้ยวอ่ะ มันแดงอ่ะอืม
มีช้อนไหม
อืม
ช้อนน้องหนุ่มมีไหม อันนั้นติดเขา
แต่ปลาพี่น้อง
อืม
งอง <laughs> ช้อนงอง <laughs> เสียทรงเป็นอะไรพี่น้อง โอ้
อืม สดอย่างนี้ก็เลย
อืม อืมเนี่ย วันนี้
ต้มๆแกงๆออกสีสดๆ
วันนี้
เอาหมดแดงไปใส่นี่ก็เปลี่ยนรสชาติอร่อย
อืม
ไปอีกคนละแบบ
อืม โอ้โห อืม หมดแล้วเนาะ อืม เมนูทำสุดยอดเลยไหม อ๋อดีน้อง โอ้โห อ่าพี่น้องไปเซิร์ฟเวอร์พี่น้อง สุดยอด สุดยอด
ต้มเขียดต้มกบ
อืม อืมเขาเลย
อืม
เบอร์อยู่
ต้มไก่บ้านบื้อ
ดูเนี่ย ต้มเนี่ยโหนี่คือแน่นอนนะ ต้มดีมากเลย อืม เขาใส่หม้อโอ้ใหญ่ๆไปเปื่อยนะรอยนี้มั้ยนะ อืม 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 โอเค อืม โอ้โห เดี๋ยวไป มัดกดคำบรรยาย นี่น้องชายชอบโอ้พี่น้องไหมจะชอบเลยนะ ชอบมากแต่ที่หมอดำชอบเลย ต้มไก่มันชอบ มันชอบอมเปรี้ยวๆเนี่ยชอบมากเลย เมนูสุดเด็ดเลยน้องไหม เรือถ้วยนะ
เขาเรียกว่าติดใจอาหารไทย
อืมอืม
ก๋วยเตี๋ยวมะระเนื้อย่าง
ชอบมาก อืมชอบ
บุฟเฟ่
อืม
รสชาติเข้มข้น
อืม
เขาบอกว่างั้น
อืม ดีอ่ะ เครื่องเยอะเครื่องเยอะ ของดีอ่ะ โอ้ไปหน่อยสุดยอดไปหน่อย อร่อย
เออ
อืม
ดัดแปลงเอามดแดงใส่อร่อย
อืม อ่ะเอออืมเรื่อง ความที่มันดีกับอะไรขาหู ใส่หนอกสะดอด โคตรอร่อย โอ้ย
จ้ะทุกคน ก็ได้อิ่มแล้วเนาะจ้ะ วันนี้ก็ได้เป็นเมนู ต้มยำเนื้อเปื่อยต้มแซ่บ แล้วก็เมี่ยงมดแดงมาอ้างพี่อ้างน้องเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ